เสียงร้องใต้สะพาน ค่ำคืนในชนบทที่ฝนตกพรำๆมันช่างเงียบสงัดและวังเวงเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะบ้านของป้าจำเนียนที่ตั้งอยู่ติดกับคลองสายเล็กๆ มีสะพานไม้เก่าๆพาดผ่าน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ทุกครั้งที่สายฝนโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสาย ป้าจำเนียนจะได้ยินเสียงปริศนาเสียงหนึ่งลอดเข้ามาในบ้าน เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กที่ร้องเรียกหาแม่ ดังมาจากใต้สะพานหลังบ้านของแกนั่นเอง แม่จ๋า แม่จ๋า เสียงนั้นช่างโหยหวนและน่าเวทนาเหลือเกิน คืนแรกที่ได้ยิน ป้าจำเนียนคิดว่าเป็นเสียงของลูกแมวหรือลูกหมาพลัดหลง แต่พอลองเงี่ยหูฟังดีๆ ก็มั่นใจว่าเป็นเสียงของเด็ก ด้วยความสงสารจับใจ แกจึงเดินฝ่าความมืดและความหนาวเย็นออกไปที่หลังบ้าน แต่เมื่อไปถึงใต้สะพานกลับไม่พบเจอใคร มีเพียงความว่างเปล่าและความมืดมิด แกเลยตะโกนถามไปว่า มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าลูก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา คืนต่อมาฝนก็ตกหนักเหมือนเดิม และเสียง แม่จ๋า ก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ป้าจำเนียนทนไม่ไหว ความเป็นแม่คนทำให้แกรู้สึกสงสารเด็กคนนั้นจับจิตจับใจ แกคิดว่าอาจจะเป็นเด็กที่ไหนหิวโซมาหลบฝนอยู่ เลยรีบเข้าไปในครัว ตักข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวหอมๆใส่จาน แล้วถือร่มเดินออกไปวางไว้ที่หัวสะพาน ก่อนจะตะโกนออกไปว่า หนูเอ้ย ป้าเอาข้าวมาให้กินนะลูก กินซะนะ จะได้มีแรง เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าจำเนียนเดินออกมาดูด้วยความอยากรู้ แล้วก็ต้องแปลกใจ ข้าวในจานหายไปจนหมดเกลี้ยง แต่ที่ทำให้แกต้องขนลุกซู่ไปทั้งตัวก็คือ บนพื้นดินชื้นแฉะรอบๆจานข้าว มีรอยเท้าเล็กๆเปื้อนโคลนเต็มไปหมด รอยเท้านั้นเดินวนเวียนอยู่รอบจาน ก่อนจะเดินตรงลงไปยังตลิ่งริมคลอง แล้วหายลับลงไปในน้ำ วันนั้นเองที่ป้าจำเนียนตัดสินใจไปถามคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน แล้วก็ได้รู้ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อ10 ปีก่อน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งเล่นตอนฝนตก แล้วเกิดพลัดตกลงไปในคลอง ตรงสะพานหลังบ้านแกนั่นแหละ กว่าจะมีคนมาพบร่างของหนูน้อย ก็ลอยไปติดอยู่ใต้สะพานเสียแล้ว เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความเมตตาสงสารเป็นสิ่งที่ดีงามและน่ายกย่องครับ แต่บางครั้งเราก็ต้องพิจารณาให้ดีเสียก่อนว่า สิ่งนั้นที่เรากำลังให้ความช่วยเหลือ เขายังต้องการอาหารเพื่อประทังชีวิต หรือเพียงต้องการให้ใครสักคน จดจำการมีอยู่ของเขาเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามรับฟังเรื่องราวในค่ำคืนนี้นะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวลึกลับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ